สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสาวไทยอะไรก็ฉุดพวกเธอไม่อยู่แล้วจริงๆครับ ด้วยความยอดเยี่ยมนะครับ ฟอร์มปังมาก หลังเอาชนะจีนไปได้แบบสุดปัง เหนือความคาดหมายนะครับ ตอนนี้สถิติผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดนะครับในการตบนะครับของไทยก็คือสองสาวบีมและบุ๋มบิ๋มครับ โดยบีมทำไป เก้าสิบเจ็ด แต้ม และบุ๋มบิ๋ม แปดสิบสี่ แต้ม บอกเลยว่าเป็นสองสาวที่ทำคะแนนหลักได้อย่างสุดปังนะครับในขณะนี้ ด้วยการตบที่ทรงพลังหนักหน่วงทำให้ประสิทธิภาพการตบบอลของทั้งสองนะครับดีงามมากๆเหลือเกินจริงๆ และเชื่อว่าตอนนี้ทุกทีมจะหันมามองสาวไทย และไม่ประมาทสาวไทยเป็นอย่างแน่นอนครับ อยากบอกทุกคนว่าเยี่ยมมาก